ชายอนันทวีปทนไม่ไหวเห็นเพื่อนโดนด่าเผยตัวตนแท้จริงอั้มที่คนไม่รู้ เป็นประเด็นดราม่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวสำหรับกรณีการเลิกรากันของคู่รักซุปตา อั้มพัชราภา และนักธุรกิจหนุ่มภพประธานวงงานนี้เกิดกระแสชาวเน็ตฟาดฟันกันสนั่นโซเชียล หลังมีการเอ่ยโยงถึงมือที่สาม ล่าสุดชายอนันทวีปก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวออกโรงปกป้องสาวอ้ำที่โดนคนด่าเสียเสียหายหาย พร้อมเผยมุมน่ารักของเพื่อนสาวที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่า เพื่อนชายคนนี้คือผอยอคนหนึ่งที่มีจิตใจดีที่สุดมากๆคนหนึ่ง ชายมั่นใจว่าใครได้อยู่ใกล้อ้ำจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าตัวเองอยู่เหนือใคร เขาโคตรจะถ่อมตัวให้เกียรติทุกคนเสมอ หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น ขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และอ้ำไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ผอยอที่โคตรจะตรงต่อความรู้สึกตรงต่อคำพูดต่อทุกสิ่งอย่างคำว่าแอปเหรออย่าคิดรักเธอที่สุด เพราะเธอเป็นเธอแบบนี้และโคตรโชคดีที่สุดที่ได้เป็นเพื่อนเธอ ผอยอที่มีแต่คำว่าให้เธอเลยรักนะ ด้านอั้มพัชราภาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าฉันก็โคตรโชคดีที่มีเธอเป็นเพื่อน รักเธอนะชาย อยู่กันไปจนแก่เลยนะ ขณะที่ชายอนันทวีปก็ตอบกลับด้วยข้อความสุดซึ้งไปว่า รักเธอนะรู้ไหมน้ำตาไหลเองนี้อยู่ที่เที่ยวนะ แต่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าพยาคนนี้เป็นคนพิเศษที่ถ้าใครได้รู้จักได้ใกล้ชิด จะเข้าใจจะรู้ทุกอย่างที่เป็นไปโดยไม่มีข้อกังขาใดๆ ไม่ชอบเลยที่คนมาคอมเมนต์โดยที่ไม่รู้จักตัวตนของเธอที่แท้จริง อยากให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วจะเข้าใจ